Biscotti เป็นคุกกี้ของชาวอิตาเลียนค่ะ นิยมทานคู่กับกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะ เรา warm เตาเอาไว้เลยนะคะที่ 170 องศานะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผงฟูค่ะ ผงอบเชยหรือ cinnamon นะคะ ไม่มีหรือไม่ชอบไม่ต้องใส่ คนให้ทุกอย่างกระจายตัวดีค่ะ เนยค่ะ สับให้เนยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เข้ากันดีกับแป้งค่ะ ไข่ไก่2ฟองนะคะ ตีเล็กน้อย ใส่ลงไปในอ่างผสมค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ เล็กน้อย จากนั้นนะคะคลุกให้เข้ากันค่ะ ถั่วตามชอบค่ะ ผลไม้แห้งนะคะ ตามชอบนวดให้เขาเข้ากันค่ะ ยกโดคุกกี้ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นปั้นค่ะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบออกมาแล้วนะคะหั่นหนา1-1 เซนครึ่งนะคะนำเข้าอบอีกรอบนึงค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บิสคอตติเก็บไว้ได้นานมากๆเลยค่ะ